สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมอ่างปลาหน้าบ้าน สารพัดปลาเลยปลาหางนกยูง แต่สงสัยว่าทำไม น้ำมันขุ่นจังเลย ปกติน้ำก็ไม่ขุ่นนะ ที่บ้านเพื่อน ใครเลี้ยงปลาแบบนี้บ้างคะ ปลาหางนกยูงกับปลาสวยๆเนี่ยค่ะ ทำไมน้ำมันขุ่นคะ หรือว่า จะมีน้ำฝนตกลงไป ก็ไม่น่าเนาะ เพราะทุกๆปีมันก็ไม่เป็นอะ เดี๋ยวว่าจะตักเอาปลาออกแล้วก็ ใส่น้ำเข้าไปใหม่ ต้องรอน้ำฝนแล้วใส่เข้าไป ปลาเนี่ยมันจะชอบน้ำฝนเนาะ ดูสิ มันคงชอบดูธรรมชาติรอบๆ รอบๆอ่างมันเหมือนกัน <laughs>